กรรมการผู้จัดการและพนักงานบริษัทไอทีฟู้ดอินดัสทรีจำกัด ที่ตั้งเลขที่ 39/108 นิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาคร ซอย 16 หมู่ 2 ตำบลบางกระเจ้า อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร รหัสไปรษณีย์ 74000 ในวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 นี้ ขอทุกสิ่งนานา ขอที่ตั้งเขาเทวดาท่านท้าวจงมาช่วยเอ็นดู ขอที่สถิตกู ขอที่นั่ง ขอที่นอน ขอที่ตั้งเทียนไขเสื่อสาดลาดหมอนสิ่งใดทำการสิ่งใดขอให้ประสิทธิ์สวาหะ โอมเบิกมหาเบิกกูจึงให้กูมาเบิกมาขอฤกษ์ขอชัยเบิกสรรพเคราะห์เสนียดจังไรเบิกทั้งอรุณเทวา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นปฐพีพระชัยมงคลและศาลตายายของบริษัทไอทีฟู้ดอินดัสทรีจำกัด โดยคุณวิเชียรบำเรอรักษ์กรรมการผู้จัดการและพนักงานบริษัทไอทีฟู้ดอินดัสทรีจำกัด ที่ตั้ง 39/108 นิคมอุตสาหกรรมสมุทรสาคร ซอย 16 หมู่ 2 ตำบลบางกระเจ้า อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร 74000 ในวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 นี้ สิโรเม พุทธหัตถิยังเพชรฉลูกันเทวะ โอมสวาโอมเบิก สมุทหะเนยะสมุทหคติสมุทหคตาพัทธเสมายังเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธรพาถอนยะหลุดลอยเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะยะทาพุทโมนะพุทธังปจักขามิธัมมังปจักขามิสังฆังปจักขามิเอกาเสติปสุ